กราบสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับแดดร่มลมตกแล้วนะครับผมกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3:30 นะครับผม ก็ตรงกับวันที่ 14 กันยายนนะครับพ.ศ. 2565 นะครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับผมก็ยังเป็นวันทำงานของหลายๆท่านอยู่นะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมบอนสีนะครับผมที่มีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดก็มีหลายแบบนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดที่ด่างแบบโหดๆเลยนะครับผมต้นนี้นะครับ ถามว่าน้องเขาโตไหมนะครับผมน้องเขาก็โตนะครับผมแต่น้องเขาก็จะโตช้านะครับผมก็คือใบเขายืดช้านั่นเองนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมน้องเขาด่างโหดมากครับผม เราก็จะมาเปรียบเทียบแล้วก็สังเกตดูนะครับ ต้นนี้นะครับผม นี่นะครับ ต้นนี้ น้องเขามีใบสีเขียว ที่เยอะเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่าน้องเขาด่างนะครับ นี่นะครับผม ด่างลายวากิวนะครับผมลายหินอ่อนนะครับ ด่างวากิวลายหินอ่อนนะครับผมต้นนี้นะครับ แต่ยังไงน้องเขาก็ไม่หลุดด่างนะครับผมนี่นะครับ น้องเขาด่างแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมที่ซื้อไปอาจจะบอกว่าโอ้น้องเขาด่างน้อยนะครับผมแต่ถ้าด่างเยอะนะครับผมน้องเขาก็จะไม่ค่อยโตนะครับ แบบนี้นะครับน้องเขาก็จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่เนาะแต่ว่าน้องเขาโตแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเขาอาจจะโตช้ากว่าใบที่มีสีเขียวแบบนี้นะครับ บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมที่มีด่างลายวากิวแบบนี้นะครับผมลายหินอ่อนแบบนี้นะครับ โตไวนะครับผมแล้วก็น้องเขาก็จะยืดก้านใบได้สวยงามนะครับผมนี่นะครับก้านเขาก็จะยาวเป็นพิเศษนะครับพอน้องเขาโตสุดๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ไปชมต้นที่โตสุดๆแล้วนะครับที่ มันด่างแบบนี้นะครับผมที่ผมได้มานะครับด่างลายวากิวแบบนี้เลยครับผมลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าน้องจะไม่ด่างนะครับผมน้องเขายังเล็กอยู่นะครับต้นนี้ก็มีด่างลายวากิวนะครับใบแรกๆของน้องเขานะครับพอโตมาหน่อยนึงเขาก็จะกัดด่างแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าไงเราไปดูต้นที่ด่างลายวากิวเหมือนกันนะครับแล้วก็น้องมีใบสีเขียวเยอะเหมือนกันนะครับผมเหมือนต้นนี้เลยนะครับ นี่นะครับเหมือนต้นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าไงไปดูนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ชมนะครับ ต้นนี้นะครับผมเขาก็มีด่างลายวากิวนะครับผมเห็นใบโน้นไหมครับ โน้นครับผม ใบนั้นนะครับผมเป็นใบที่แรกๆของน้องเขานะครับด่างลายวากิวแบบนั้นเลยนะครับผม พอถัดมานะครับผมน้องก็จะกัดด่างนิดนึงนะครับผมนั่นนะครับใบนั้นนะครับ พอถัดมานะครับผมน้องก็จะเปิดสีครับผมนี่นะครับผมค่อยๆเปิดมานะครับ นี่นะครับค่อยๆเปิดมานะครับ แบบนี้นะครับน้องก็จะมีความสวยงามนะครับผม เดี๋ยวให้ดูใบใหญ่ๆนะครับผมนี่นะครับ น้องเขาก็จะสวยสมบูรณ์แบบนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมน้องเขาก็จะโตเต็มที่นะครับผมดูก้าน ความยาวของใบนะครับ นี่นะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับผมคนไหนที่ได้ด่างลายวาคิวไปนะครับผมน้องเขาโตมาจะเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับ นี่นะครับสวยงามครับผมเวลาที่น้องเขาโตสุดๆแล้วนะครับ ส่วนต้นที่ด่างเยอะๆนะครับผมน้องเขาก็จะโตนะครับผมแต่น้องเขาโตช้ากว่าต้นที่มีเขียวเยอะนะครับผมส่วนต้นที่มีเขียวเยอะนะครับเขาก็จะด่างสวยแบบนี้นะครับผม ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมบางคนบอกว่าโอ้โหด่างน้อยจังเลยนะครับผมเลี้ยงเขาให้โตก่อนนะครับผมพอเลี้ยงเขาให้โตเต็มที่นะครับเขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับเขาก็จะด่างให้เราสวยๆชมแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่ก็คือต้นแม่พันธุ์ที่สวนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวถ้าไง เราปิดตู้ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปชมที่ตู้เล็กนะครับผม วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันนิดๆหน่อยๆนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปตอนเย็นนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์ก็จะด่างแบบนี้นะครับผมป้ายแล้วนะครับน้องป้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับผม 1,650 บาทครับผมใครสนใจนะครับณเมืองนนท์นะครับ 1,650 บาทครับผมน้องป้ายแล้วนะครับผม นี่นะครับ 1,650 นะครับผมราคาจับต้องได้นะครับ นี่นะครับผมบางส่วนอาจจะอยู่ที่ประมาณ 2,200 2,500 นะครับผมต้นนี้นะครับ นี่นะครับผมแต่ว่าวันนี้ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ 1,650 บาทนะครับผมณเมืองนนท์แม่เขาสวยมากครับผมอยากจะบอกว่าแม่เขาสวยจริงๆครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะขึ้นรูปแม่ให้ชมนะครับ 1,650 บาทนะครับผมน้องเขาโตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกไกลๆนะครับเดี๋ยวหาว่าซูมเนาะนะครับผมเดี๋ยว เทียบนิ้วให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม ใบน้องเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ นี่นะครับ1ข้อมือครึ่งนะครับผม1ข้อมือครึ่งนะครับประมาณนี้เนาะ เราก็วัดดูได้นะครับผมประมาณ1ข้อมือครึ่งเท่านี้นะครับผมใบของเขาครับ ใบของน้องเขานะครับ นี่นะครับผม เป็นณเมืองนนท์นะครับผม นี่นะครับ 1,650 บาทนะครับผม ใครยังไม่มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับผมต้นนี้น่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่าแม่เขาสวยมากครับผม นี่นะครับโทรมาได้นะครับผมแล้วก็แอดไลน์หรือว่า จะทักเฟซมาได้นะครับผม ไปเราไปชมกันอีกต้นหนึ่งนะครับผม ต้นนี้น่าจะติดจองไปแล้วนะครับผม650 บาทนะครับผมเดี๋ยวพี่เขาโทรมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมติดจองไปแล้วเนาะนะครับผมเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับ เมืองเกาะเกร็ดก็มี ตัวด่างสุดๆนะครับผมแล้วก็มีตัวด่างลายวากิวลายหินอ่อนแบบนี้นะครับที่ผมแนะนำว่าน่าเล่นนะครับผมต้นน้องเขาจะโตนะครับใบเขาจะยืดนะครับผมก้านเขาจะสวยนะครับพอเขาโตเต็มที่แล้วน้องเขาก็จะกัดสีสวยๆให้เราชมนะครับผมก็จะมีสีเหลืองสีขาวเหมือน ที่ผมพาไปชมเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับผมก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมใครที่ได้ ต้นที่เขาด่างมากๆไปนะครับผมก็ พบกับความสวยงามทุกวันนะครับผมแต่ว่าน้องเขาอาจจะโตช้านิดนึงนะครับผมใบเขาก็จะก้านของน้องเขาจะไม่ค่อยจะยืดสูงเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นทรงพุ่มที่เตี้ยนะครับผมแต่ถ้าแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นทรงพุ่มที่สูงนะครับแบบนี้นะครับ ส่วน ต้นที่เขาด่างโหดๆด่างจัดๆแบบนี้นะครับผม ก้านเขาก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผมเขาก็จะเป็น ทรงพุ่มที่ดูสวยงามนะครับผมนี่นะครับใครชอบสไตล์ไหนก็เลือกเอานะครับผมว่าเราจะชอบเล่นสไตล์ไหนนะครับ เอามาครับผมก็มีแบ่งปันกันต่อนะครับผมก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองนะครับผม250 บาทนะครับผมใครยังไม่มีในสวนนะครับนี่นะครับผมน้องเขา ป้ายเขียวนะครับผมป้ายขาวแล้วก็ป้ายแดงอมชมพูแบบนี้นะครับ ใบนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นใบเลี้ยงของเขานะครับผมนี่นะครับป้ายเขียวนะครับผมก็มีหลายหน้านะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับมี2หน้าเนาะนะครับผมใครจะรับก็250 บาทครับผมราคารวมส่งนะครับที่สวนทรัพย์เจริญไม่มีค่าส่งนะครับผมราคามิตรภาพ ปราศจากค่าส่งนะครับผมส่งบอนตามปกนะครับส่งบอนตามปกยกต้นไหนส่งต้นนั้นนะครับผมไม่มีเปลี่ยนนะครับแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับผมด่วนพิเศษ EMS ด้วยนะครับผมราคาก็ย่อมเยาด้วยเนาะนะครับผม250 บาทครับผมจับต้องได้เนาะสวนไหนยังไม่มีศิลาหุ้มทองหน้าเทพๆแบบนี้นะครับนี่นะครับผมสวยน่าสะสมนะครับผม นี่เนาะใครยังไม่มีนะครับผมศิลาหุ้มทอง เลี้ยงง่ายนะครับผมศิลาหุ้มทองเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่ายจะเลี้ยงนอกตู้ก็ได้เลี้ยงในตู้ก็ได้นะครับน้องแข็งแรงมากครับผมทนต่ออากาศนะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับเป็นบอนที่ทนต่ออากาศมากครับ แล้วก็น้องก็ดูแลง่ายด้วยนะครับผม ไปต่อกันครับผม ที่พัทยานะครับผม บอนสีพัทยา หน้าอมชมพูโหดๆแบบนี้เลยครับนี่นะครับผม250 บาทนะครับผมราคาย่อมเยานะครับผมจับต้องได้หน้าอมชมพูโหดๆแบบนี้เลยครับใครยังไม่มีไว้ในครอบครองหรือว่าใครยังไม่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับ ดูสีสันอมชมพูมาแล้วนะครับผมกับสี สวยๆแบบนี้นะครับผมอู้ราคาเท่านี้พร้อมส่งด้วยเนาะนะครับผมใครจะอดใจไว้นะครับเป็นผมผมก็นำเข้าสวนนะครับเพราะว่าถ้าผมยังไม่มีผมต้องนำเข้าสวนนะครับราคานี้นะครับผมแค่สกิดก็ได้แล้วนะครับผมนี่นะครับหน้าอมชมพูแบบนี้สวยงามมากครับผมให้ดูชัดๆเลยเนาะนะครับ โอเคครับผมต้นนั้นเอาไว้แจกนะครับผมต้นนั้นเอาไว้แจกเนาะใครทักมาในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดขายต่อนะครับแต่ถ้าใครทักมาในวันนี้ผมก็จะแจกนะครับผมนี่เนาะใครทักมาแล้วก็ ส่งค่าส่งมาให้นะครับผมก็จะ จับแจกนะครับผมแล้วก็ ส่งไปให้นะครับผมก็มีกติกาอยู่ว่าค่าส่ง100 บาทนะครับผมพร้อมส่งไปรษณีย์ EMS นะครับผมส่งวันเดียวนะครับผมไม่มี ไม่คิดค่าเพิ่มนะครับผมส่งแค่โอนแค่100 บาทนะครับผมก็จะจัดส่งให้เลยนะครับผมต้นนี้เนาะ พัทยาเหมือนกันนะครับผมแดงอมชมพูเหมือนกันนะครับเฉพาะวันนี้นะครับผมเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับผมฉลอง 3,000 Subscribe นะครับผม โอเคครับผมเรามาดูกันต่อเนาะนี่ก็จะเป็น มณีล้อมเพชรนะครับผมแผงนะครับสวยงามมากครับผมต้นนี้เดี๋ยวผมทำจำนวนแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมนี่นะครับ ศิลาโอ้ยไม่ใช่ <laughs> มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรแผงนะครับผมต้นนี้เนาะโอ้สวยงามมากครับผมนี่นะครับน้องก็กำลังขึ้นยานะครับผมหลายๆคนก็กำลังตามหากันเลยนะครับต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับผมต้นนี้เนาะ 8,000 กว่าๆนะครับเกือบหมื่นนะครับผมต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคาประมาณเกือบครึ่งหมื่นนะครับผมต้นนี้เนาะหน้า original นะครับผมด่างใบสวยงามทุกใบเลยนะครับผมนี่นะครับด่างอมชมพูสวยๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรตัวเทพนะครับผมตัวเทพที่หลายๆคนตามหากันอยู่นะครับผมนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้หรือว่าอยากสนใจยังไงก็รอนิดนึงนะครับผมก็จะทำจำนวนแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆในอนาคตนะครับผมก็รอก่อนนะครับผมใจร่มๆนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็น นี่นะครับ ผมว่าเป็นสาวนครชัยศรีหรือเปล่าเนาะต้นนี้นะครับผม ผมว่าไม่ใช่ศิลานักปราชญ์นะครับผมเพราะว่าใบของน้องเขาเขียวมากครับแต่ถ้าเป็นศิลานักปราชญ์ก็จะเป็นใบสีแบบแดงๆแดงๆดำๆขุ่นๆนะครับ ผมว่าต้นนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะครับผม นี่เนาะ นี่นะครับผม เป็นสาวนครชัยศรีนะครับต้นนี้เนาะ เขาด่างโหดมากครับผมด่างอมชมพูแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าไงผมจะมีรักเอยมานะครับผมรักเอยมาประมาณวัน อังคารนะครับ วันอังคารวันพุธนะครับผมอาทิตย์หน้านะครับผมเป็นพี่น้องกับต้นนี้เลยนะครับผมใครสนใจก็กดติดตามไว้นะครับผมก็จะนำมาปล่อยให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมจะมาประมาณวันอังคารวันพุธนะครับเป็น พี่น้องกับต้นนี้เลยนะครับผมเป็นพี่น้องเดียวกันนะครับน้องเขาสวยมากครับผมนี่นะครับรักเอยนะครับ แม่พันธุ์เดียวกันนะครับ ผมก็จะนำมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมได้ยินว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมยังไม่มีในสวนนะครับผมแล้วก็ตามหากันอยู่เนาะผมก็จะนำมาแบ่งปันนะครับผมสายพันธุ์นี้เลยนะครับผมหน้า original นะครับผมสายพันธุ์นี้แล้วก็พี่น้องกับต้นนี้เลยนะครับนี่นะครับผมก็จะนำมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะครับผมช่วงที่ ปลายฝนต้นหนาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมก็จะได้มีบอนสีมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ